มีโอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ติด รหัส สี่สอง นะครับ สี่สอง คือ อ่า เกี่ยวกับ เข็มสปีดก็คือเข็มความเร็วนะ ซึ่ง รถคันนี้ก็คือ เข็มไม่ขาดด้วยนะ อ่า เดี๋ยวให้ดูว่ามันขึ้น ขึ้นรหัสยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง อ่า มันจะกระพริบยาวสี่ครั้ง แล้วก็กระพริบสั้นสองครั้ง นั่นหมายความว่ารถคันนี้ติดรหัส สี่สอง นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายใหม่ แล้วลอง อ่า ประกอบดูว่าจะหายไหมนะครับ อ่า โอเค ทีนี้ ใส่สายไม้เรียบร้อย เดี๋ยวจะ หมุนล้อแล้วก็เปิดกุญแจนะครับผม อ่ะ ให้ดูอีกที อ่า ไฟยังโชว์อยู่นะตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะหมุนล้อนะ แล้วเดี๋ยว ปิดแล้วก็เปิดใหม่ อ่ะ หายแล้วเรียบร้อย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวลองเปิดกุญแจสตาร์ทนะครับ หลังจากที่หมุนล้อแล้ว เปิดกุญแจเคลียร์โค้ด เราจะขับจริงแล้ว อ่ะ ไม่ขึ้นโค้ดแล้ว ทีนี้เดี๋ยวลองสตาร์ท อ่า เข็มไมล์ขึ้นปกตินะครับ อาการก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอาการโค้ด สี่สอง ก็แก้ไขด้วยการเปลี่ยน สายไมค์นะครับ แล้วก็ทำการเคลียร์โค้ด ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามสวัสดีครับ